สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับคุณผู้ชม
อันนี้เรียกศาลเจ้าอะไรนะนี่ หลวงปู่ใต้ฮง
ใต้ฮงกงใต้ฮง
ใต้ฮงกงอันที่เป็นศาลเจ้าใต้ฮงกง
ใต้ฮงกงอัน
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับปอเต็กตึง
มูลนิธิ
มูลนิธิ ฝั่งนี้ศาลเจ้าฝั่งนู้นมูลนิธิ
ศาลเจ้าใต้ฮงกงนี่เป็นพระสงฆ์ใช่ไหม
พระสงฆ์
ที่แบบช่วยเหลือเก็บศพ
เป็น เขาเรียกว่านักสังคมสงฆ์
นักสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ที่เมืองจีน
เมืองจีน
อ๋อ
เกิดที่ จินเจียง
จินเจียง
แล้วก็มาที่แต้จิ๋ว
อ๋อ
แล้วเป็นพระที่ เรียกว่าสังคมสงเคราะห์
ช่วยเก็บศพคนทุกอย่างเลย
เก็บศพให้ยา
ครับ
อ๋อ
แล้วก็สร้างสะพานสร้างถนน
ครับแล้วบอกว่ามีรูปปั้นท่านเอาขึ้นเรือสำเภามา
นั่น
แล้วเรือจะล่มก็อธิษฐานแล้วก็เรือเลยรอดมาอย่างนั้นนะ
ไอ้นั่นตอนที่สร้างสะพาน
อ่า
สะพานมันไม่เชื่อม
อ่า
พอท่านสร้างปั๊บเนี่ยน้ำหยุด
ครับ
แห้ง
ที่ไหนที่เมืองไทยหรือ
ที่เมืองจีน
ที่เมืองจีน
หัวเพ้ง
อ๋อ
ตอนที่ท่านสร้างสะพานหัวเพ้งนี่
อ๋อครับ
มันมีปัญหาเรื่องน้ำเชี่ยว
อ๋อ ครับ
และตอนที่ท่านสร้างนี่ น้ำไม่
อ๋อ
มา
แล้วครับแล้วองค์พระรูปก็คือคนนับถือ
ก็องค์นี้คนจีนเชื้อสายแต้จิ๋ว
แต้จิ๋วอันนี้เป็นสายแต้จิ๋วนะฮะอ๋อ
แล้วคนแท้
ก็เอามาจากเมืองจีนเลย
มาจากเมืองจีนแซ่ในเป๊ะเปอยู่
อ่า
เป็นช่างกระจก
ครับ
ที่วัดเลียบ
อ๋อ
เดิมทีอยู่ประทับที่วัดเลียบ
ครับ
และตอนนั้นมี ไอ้ภัยพิบัติ
อ่า
อหิวาโรค
ครับครับมีอหิวาเออ
ระบาด คนก็ไปกราบไหว้บูชาขอพรแล้วก็หาย
เออ หายเออ
แล้วตอนหลังก็มี พระอนุวัตรราชนิยม
ครับ
เป็นผู้ก่อตั้ง เดิมที่เราเรียกว่า คณะเก็บศพหลวงปู่ใต้ฮงกง
อ๋อคณะเก็บศพหลวงปู่ใต้ฮงกง
เริ่มเติม นะหลวงปู่ใต้ฮงกงหลวงเขาเรียกว่าคณะเก็บศพใต้ฮงกง
ครับ อ่า อ๋อคณะเก็บศพใต้ฮงกง
ถูกต้อง
คือเก็บศพอนาถาศพไม่มีญาติครับ
อาถาตอนนั้นโรคระบาดอหิวาตกกับโรคคนตาย
อ๋อเยอะใช่ไหม
ไม่มีใครเก็บ
อ๋อ
เราก็ใช้รถเข็น
เก็บศพ
รถสมัยนั้นเก็บศพเนี่ย
แล้วไปเผาไหมหรือไง
ก็เอาไปฌาปนกิจ
อ๋อฌาปนกิจไปเผาครับครับ
แล้วเสร็จแล้วปีพ.ศ. 2480
2480
เราเลยจดทะเบียนเป็นมูลนิธิ
อ๋อมาที่ป่อเต็กตึง
ปอเต็กตึง
ใช้ชื่อนี้เลย
ชื่อเดิม
อ๋อดีเลยครับ
คำว่าปอเต็กปอก็คือว่าตอบแทน
อ๋อ
เต็ก ปอคือตอบแทนเต็กคือคุณธรรม
ปอตอบแทน เต็กคือคุณธรรม
คุณธรรม
ตึง
เสียง
เสียง
หรือคำว่าเสียง เสียงก็คือคุณงามความดี
อ๋อชื่อเสียงคุณงามความดี
เสียงภาษาจีนนะ
อ๋อเสียงภาษาจีนอ๋อเสียงภาษาจีน
อ๋อ
เสียงตึ้งอ่ะ
อ๋อเสียงตึงอ๋อเต็กตึง
ตึงก็หมายถึงสถานที่
อ๋อครับครับครับ
ก็เราคนไทยเชื้อสายจีน บรรพบุรุษเรามาจากเมืองจีน
ครับ
ก็เราลึกถึง บุญบารมี
ครับ
ของ พระเจ้าอยู่หัว
อ๋อครับ
ตั้งเดิมอะจักรี
อ๋อครับครับ
นะฮะ
แล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ก็ช่วยเหลือสังคม
โอ้ไปตึงขนานเนี่ย2480 2
ตอนนี้
110 ปี
โอ้
เฉพาะมูลนิธิเนี่ย85
112ปี
ปี
เฮ้ย85 ปี
แต่ก่อตั้งมา112ปี
คณะเก็บศพเนี่ย112 ปีโอ้
วันนี้เราก็ยังเก็บอยู่
อ๋อดีครับโอ้ก็ช่วยเหลือสังคมนะครับ
และมากกว่าเก็บศพแล้วตอนนี้
ครับอ๋อ
ในเครือข่ายของเรามีทั้งโรงพยาบาลหัวเฉียว
ใช่โอ้โหเฉียวต่อมาหัวเฉียวก็เป็นของมูลที่ปล่อยตึงนะครับอ๋อ
ครับมีแพทย์จีน
มีแพทย์แผนจีน
แผนจีนฝังเข็มเนี่ย
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อที่อยู่ตรงบางนานะฮะครับ
ใช่ครับ เรามีสโลแกนเรียกว่าช่วยชีวิต รักษาชีวิตและสร้างชีวิต
ช่วยรักษาสร้าง
ช่วยชีวิตก็คือบรรเทาทุกข์
ครับครับ
นะฮะอุทกภัยอะไรต่างๆเราไปช่วย
ครับ ครับ
แล้วป่วยเราก็ไปรักษา
ครับ ครับ ได้ครับ
สร้างชีวิตคือสร้างอนาคต
ครับ
เพราะต่อชีวิตต่อยอดเราไปเรียนจบ
ครับอ๋อ
ที่มหาวิทยาลัย
อ๋อ
ก็จะได้มีอาชีพ
ดีครับ
ก็ ครบวงจร
ครบเลยครบวงจร นี่ครับท่านพิเชียรเดชะไพบูลย์ครับท่านประธานเป็นประธานมูลที่นะฮะ เอ๊ะใช่ไหมเรียกประธานป่ะ ประธานท่านประธาน
รับประทาน
ประธานนี่ท่านวิรุณนะครับเดชะไพบูลย์นะครับ
ครับ นี่ครับเป็นน้องชาย
อ๋อรองน้องชายและนี่ท่านศักดิ์กองแสงเรืองครับอดีตนายกสมาคมทนายความป่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นรองประธาน
อ๋อรองประธานดีครับ
ช่วยงานผม
ครับศาลเจ้านี่ก็สวยงามเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันนะ
ผมเคยมาถ่ายรูปที่นี่เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
จำได้ครับท่าน
ใช่ไหมตอนนั้นเป็น
ท่านจะไปทางห้องกู้ภัยด้วยครับ
ใช่โอ้เนี่ย สวยนะเป็นแหล่งที่มัน
ครับท่าน
เรากำ
ปกติแล้วใกล้นะนี่มาสะดวก
ลังจะสร้างใหม่
ที่ไหนครับ
ที่เกาะจันทร์ไอ้
สาทร
เจริญราษฎร์
สาทรโอเค
เดี๋ยวมีแบบอยู่
แต่ศาลเจ้าที่สวยคือแล้วก็มาสะดวกมารถไฟฟ้ามา วัดมังกรสถานี
เร่งละยี่
ครับแป๊บเดินมานิดเดียวฮะแต่ก่อนเดินก็แวะกินหอยทอดแปลงนามก็ได้
แล้วเดินมา 300 เมตร300 เมตร เอาไหม
ไม่ ทำช้าเหลือเกินเขาทำแบบ
ไม่ใช่
ไม่ครับไม่แต่ขายของอร่อยเยอะ
ครับ
ก็คือมาไห
วันนี้ก็อร่อย
ว้พระทำบุญแล้วก็ไปหาของอร่อยทานแถวแปลงนามโอ้ของอร่อยเต็มเลยครับ
ผมว่าเราไปคุยในห้องแอร์ดีกว่า
คือมาสะดวกเยอะขึ้นอันนี้แนะนำไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อครับคุณผู้ชม
แนะนำให้นี่คนดูอยู่เยอะนะเป็นหมื่นคนนี่ ผมดูไลฟ์สดอยู่
อ่ะเดี๋ยวให้
แต่เฉพาะกรรมการกับ
เราถ่ายรูปกรรมการ
หกท่านพอดีท่านรองผู้ว่าเชิญนะครับท่านรองเชิญนะครับ เซ็นเตอร์ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเรามา spoil กันครับว่าวันนี้เราจะมาให้ดูอะไรกันนะครับคุณผู้ชม มีเขาแต่งกันเต็มยศแบบนี้ต้องมีอะไรมาโชว์กันแน่นอนอีอันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เห็นอะไรแล้วก็เราจะได้รับคำอธิบายอย่างไรและเดี๋ยวเรามารับทราบและรับรู้ไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับ ป่อเต็กตึงนะครับคุณผู้ชมป่อแปลว่า ปอดแปลว่าอะไรนะครับพี่
นะคะ
ป่อแปลว่าอะไรนะครับ ป่อ
ป่อ ป่อเต็กจริงๆป่อเต็กตึงอะค่ะก็คือสถานที่ตอบแทนความดีสถานที่ทำความดีค่ะประมาณนี้ค่ะ
เต็ก โอเคป่อเต็กตึงเป็นภาษาจีนครับป่อเต็กเป็นคำที่มีความหมายตึงคือคำว่าเสียงของภาษาจีนครับ
ตึงแปลว่าสถานที่ค่ะ
อ้าว ข้างในเขาบอกว่าเสียง
โอ้ยงานเขาเยอะอยู่แล้ว
อ้าวสรุปเป็นยังไงกันแน่ครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เอาไม่ทำเหรอ
ไอ้มิซุยเขาขอ ทำ MAD ไป
อ๋อ อ๋อโอเคครับดีครับดีครับสบายละ
เรียกใช้งานเลยค่ะเรียกใช้งานค่ะ
ได้ครับได้ครับ
นี่เรือผู้
ไปเป็นเบไปเป็นเบใช้งาน
ช่วยเหลือผู้ป่วยตามแม่น้ำลำคลองครับแล้วก็ทะเลครับผม
โอ้ โอ้โห เครื่องกี่แรงเนี่ย
200 แรงครับ
โอ้โห
ประมาณ3 ล้านบาทครับ
โอ้
โดยแนวคิดของท่านประธานและกรรมการแล้วก็ผู้จัดการ
หน้าเปิดได้ เอาในคลองแล้วไหมเนี่ย
ในคลองด้วยครับแล้วทะเลด้วย
แม่น้ำทะเลก็ได้ครับ
ได้หมดครับ ลำเลียงผู้ป่วย
เพราะกรุงเทพในคลองก็สำคัญ
ได้ครับ
แม่น้ำ
เพราะส่วน
เพราะแต่ทีชุมชนเนี่ยอยู่ริมคลองก็เยอะ
ครับ
เรามีลำเล็กด้วยครับอ่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องของการ เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแล้วก็อพยพครับ
อ๋อครับครับ
เพิ่งซื้อมา
แล้วจะไปลงที่ไหนเนี่ยสมุทรสาคร
ลง มีที่ลงครับที่เจริญนครนะครับ
อ๋อโอเคก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มีที่ลงครับมีอู่เรือลงครับ นะครับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่ทะเลตามทะเลต่างๆครับ
อ๋อครับ
ครับ
ดีครับโอ้
โดยแนวคิดของท่านประธานและกรรมการ
อันนี้มีที่ฉีดน้ำไหม
มีครับมีระบบการ ไหลเวียนของน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อดีครับโอ้ดีครับครับผมแม่น้ำลำคลองสำคัญครับผม
เป็นไงครับเรือกู้ภัยจากป่อเต็กตึงครับ ขอโทษทีนะครับ
อ๋อ
ขอโทษทีนะครับ
เหรอ ทุกวันเลยเหรอ
ขอโทษทีนะครับ
เคยช่วยทันไหม
ก็มีอะไรก็โทรกับผู้จัดการก็แล้วแต่ผู้จัดการใหญ่
ครับ ครับครับ ก็กล่าวว่าให้
สวัสดีครับผู้จัดการ
ลงสามเสนนี่จะเป็นเยี่ยมมาก
เคยไปนั่งอยู่เนี่ยหอศูนย์วิทยุอ่ะ
ครับท่าน
เคยนั่งรถไปด้วยฉุกเฉิน
วันนี้ครับท่าน จำได้ครับ
เนี่ยเดินกลางถนนเลยเนี่ย
เดี๋ยวกำลัง
เราไม่ต้องกลัวรถเลย
ไม่รู้ว่าจะมากี่เจ้านะแจ้ง
ท่านประธานมา
นี่เรือกู้ภัยครับ สำหรับอพยพนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของประดาน้ำครับผม
น้ำมันจะรั่วเข้าไหมเนี่ย
ขึ้นช่วยด้วยครับมันมีระบบการไหลเวียนของน้ำครับ
แน่ใจ ไม่เข้าเหรอ
ดูเองอัตโนมัติ
เข้าแต่ว่าจะมีระบบปั๊มดูด
อ๋อ
เราสามารถที่จะใช้สกูบ้าได้ครับ
ครับสามารถขึ้นนี้ได้เลยครับแล้วก็ระบบน้ำเข้าเนี่ยจะมี
อันนี้ของเรือ กู้ภัย
ระบบ ปั๊ม ออกไหลออกเองครับผม
ท่านผอ อันนี้ท่านผอสำนักบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยของกทมของเรามีเรือบ้างไหมเนี่ยกทม
ของเรามีเรือดับเพลิงเป็นหลักครับ
มีเรือดับเพลิงนะ
อันนี้เครื่องประมาณ85 แรงครับ
อ๋อโอเค
ที่เรียนท่านว่ากำลังขยายสถานีดับเพลิงอีก 4 สถานีครับลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดจะครอบคลุมไม่เกิน 8 นาที
สี่สถานี โอเค แต่บางชุมชนก็จะมีคลองก็ต้องเข้าไปถึงอย่างชุมชนบ้านครัวเหนือบ้านครัวตะวันตกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
พวกนี้ก็ต้องการเรือ ต้องการเครื่องสูบน้ำอะไรเงี้ยครับ
สามารถอพยพคนได้มา20 คนครับ
ครับ
ก็มีอะไรแล้วก็มีเรือดับเพลิง
ก็ไว้ดำน้ำได้ครับ
ดำน้ำ
ให้ชุดดำน้ำลงสามารถโดด
อ๋อให้ประดาน้ำดำน้ำไม่ใช่เรือดำน้ำนะ
ตกใจเหมือนกันเลยครับ
อ๋อไม่ใช่เรือดำน้ำ
ถ้าเรือนี้ดำน้ำแสดงว่าเรือจมนะครับคุณผู้ชม
น้ำเข้าเนี่ยจะมีระบบปั๊มดูดออกเองครับ
อย่าเลยเดี๋ยวล่วงมา
ลำนี้ก็เป็นแนวคิดของท่านประธานกับกรรมการ
อ๋อดีครับดีครับ โอ้ไม่หยุดคิดเลยเนี่ย
ครับผม
แล้วนั่นชูชีพหรืออะไรนี่
ชูชีพครับ
แล้วลงน้ำได้
ครับ
แต่ของเต็มเลยข้างในนะ
เป็นระบบ
พิเศษครับเป็นพิเศษ
สามารถช่วยเหลือได้ครับทำชูชีพวอเตอร์ครับ
อ๋อดีครับ ให้ผมกลับบ้านเหรอ
ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท
โอ้โหชุดนี้นะ
ใช่ครับ
เอาไว้ใส่วิ่งครับคุณผู้ชมครับ
ท่านต้องมาตรฐานครับ
ไหนลองใส่หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
แกะหน่อย
แกะให้ท่านครับคลายสายด้วยนะ
โอ้อุปกรณ์เยอะเนี่ย
ครับผม มาจากอเมริกาครับผม
ชุดนี้เท่าไหร่นะ
6,000 กว่าบาท
ของอเมริกาครับ มาตรฐานเราไปช่วย
โอ้
เคลียร์ได้ครับ
แค่สายก็งงละ
อันนี้เป็นวัสดุพิเศษครับ เป็นวัสดุพิเศษครับ
ขออนุญาตครับ
ไปเลย
เป็นชุด swim water ด้วยครับ
โดดน้ำกัน
เอ้า อาจารย์สนใจใส่ไปวิ่งไหมครับ
โอ้ต้องใส่อันนี้ด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ
ไปวิ่งครับช่วยเหลือได้ครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้ด้วย เพราะนี่สามารถ
ก็เบาดีนะ
พยุงคนได้ประมาณเกือบ200 กิโลครับ
อ๋ออันนี้คือพยุงคนได้แบบลาก
มี option คือเป็น tow bag ครับ tow bag ที่ใช้เป็นระบบเชือก
อ๋อ
ไม่ได้รับแน่น
ตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรคือเครื่องโฟม
อันนี้เป็น
เป็นโฟมที่พยุงตัว
ต่างประเทศ
เป็นโฟมพยุงตัว
แล้วเราไปช่วยคนก็คือลากคนเลยล็อกแล้วก็ลาก
สแนปลิงครับคอยเกี่ยว
และลิงเกี่ยวครับผม
สะดวกดีนะคล่องตัวดี
อยู่บนเรืออะไรครับ
วัสดุจากเมืองนอก
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ นี่ใหม่เอี่ยมนะเนี่ยพลาสติกยังไม่แก่เลย
ครับผม
เราใช้งานแล้วเหรอใช้ที่ไหนอ่ะ
ชนะได้เลยครับ
กดไลค์หน่อย
ข้างข้าง
เรือลำนี้มาก่อนแตงโมคงไม่ตาย
พี่กี่ลำ จะแนะไปทำไม จะตกน้ำ นี่คือว่าทำไมนะ เอาไม่เกี่ยวคนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ
โอเคครับหล่อไหม โอเคครับพร้อมขอบคุณมากเลย
เหมือนใครบอกเลยเหมือนใครบอกเลย
ไม่ได้บอกเหรอโอเคหล่อไหมครับท่านผู้ชม แต่ก็ชุดก็สะดวกเลยนะไม่หนักด้วย
ครับผม
ก็เป็น
เคลื่อนไหวได้ดี
ชูชีพนะครับ
ซ้ายขวากับนายซ้ายขวากับท่านหน่อย ซ้ายขวาเลยอยู่ซ้ายอยู่ขวาเลยครับโอเค
หัวลองหัว
ไล่หน่อยไล่หน่อย
ขอบคุณมากนะพวกเรา
แถวเลยครับ ยอดเลยครับ
โอเคไปเดี๋ยวท่านประธานรอ หน่อย
ปลด
ใช่ใช่แล้วก็นั่งรอเลยนะ
วันนั้น
ไม่มีงาน
ไม่มีงาน
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยแล้วอาจารย์ประคองหน่อยจับหน่อย
ได้เลย
ได้สบายครับโอเคยังไม่ได้ครับไม่ต้องกลัวครับ
ขอบคุณครับ โอ้
ถามอะไรครับ
ดีครับมากเลยขอบคุณมากพี่ พี่ขอบคุณนะ
ได้มีประชาชนอยากถาม
ครับ
อาจารย์ขอเซ็นหน่อยค่ะ
ไม่ใช่รูปผมไม่จะเอาเซ็นตรงนี้นะ
ตอนนี้เขาเลือกท่านทั้งนั้นนะแม่ค้าที่นี่ทุกคนนะ
ขอเซ็นให้หน่อย
เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้นะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยว
ระวังระวังเท้านะครับ
ขอทางนี้นะครับ
ระวังระวังรถนะครับ
ขอถ่ายด้วย ฉันมาไหนค่ะ
พี่ มีประชาชนคนนั้นเสื้อลาย
ประธานอ่ะ
มาอาจารย์หนูมากค่ะ
โอเคจ้ะ
ไม่ได้เลย
ได้ยังได้ยัง
อาจารย์รูปหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายกับเขาก่อน
รูปหนึ่ง
โอเคครับ
โอเคขอบพระคุณมากอาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เช่นกันนะทุกคนนะ
เป็นสุขประธานด้วยนะคะ ท่านประธานด้วยนะคะ
ขออนุญาตครับขอเคลียร์แล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
ขอรูปหน่อย ถ่ายกันหมูอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
โอเค
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตก่อนนะ
เดี๋ยวขอทางหน่อยครับ
เดี๋ยว
ขอทางนะครับ
เดี๋ยวขอทางก่อนนะครับ โอเคครับขอทางนะครับพี่ครับ ครับขอทางนะครับ
เอาละครับก็ นิดหนึ่งครับคุณผู้ชม ขณะนี้เราอยู่กันที่มูลนิธิปอเต็กตึ๊งครับ แล้วเรามาดูกันต่อครับ
ติดต่อมาโรงพยาบาลได้ไหมเนี่ย
ตัวนี้เป็นรถพยาบาลไว้จึงพิทักษ์ชีพที่ออกมาดูแลประชาชน ในเขตกทมและ
คุณติดต่อตามจุดต่างไหม
ใช่ครับจอดจุด mark ประจำต่างๆเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะผ่านการอบรมจาก กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานคร
แล้วมีกี่จุดนะจุดจอด
จุดจอดเนี่ยตอนนี้ทางตำรวจดูแลอยู่และนี่เป็นส่วนกู้ชีพครับและถ้ากู้ภัยเนี่ยของสำนักป้องกันและบรรเทา
คือกู้ชีพเนี่ย8 นาทีสำคัญที่สุด ต้องไปถึงใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม8 นาที
ภายใน4 นาทีครับ
ครับ 4 ทีมันถ้าเกิดรถติดทำไงก็ต้องมีตรงนี้จอดกระจายกระจายอยู่นะ
ใช่ครับ
เราเห็นก็จอดอยู่ตามทางด่วนตามอะไรอ่ะก็ต้องกระจายไปเพราะว่ามันคือ4 นาทีทอง
ครับ
ส่วนกู้ภัย8 นาทีดับเพลิงใช่ไหม
ใช่ครับนวัตกรรมใหม่ในการปฏิบัติการคือเจ้าหน้าที่ของเราจะผ่านการอบรมทั้งหมดเราจะปรับการทำงานโดยใช้มายุทธวิธีในการรบคือรถติด เราจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความรู้อุปกรณ์มีมอเตอร์แลนซ์ครับทีมเคลื่อนที่เร็วครับแล้วก็มีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเตรียมพร้อมอัปเดตขึ้นมาเพื่อเราจะ
มีมอเตอร์ไซค์
ดูแลคนไข้ที่อยู่ในตัวรถ
และใครจ่ายงานให้เรา
ศูนย์เอราวัณ
หน้านี่แหละ
เขาอยู่ศูนย์เอราวัณ
คือต้องมีศูนย์รวมท่านนเรนทรของทั้งประเทศถ้ากรุงเทพในเอราวัณแต่โทรเบอร์เดียวกันใช่ไหมเบอร์อะไร
ใช่ครับ1646 1646 169ครับ
169
อนาคตจะเป็น191
โอเคเพื่อจะแจกลูกให้คือไม่ใช่ว่าต่างคนต่างแข่งไปรับคนป่วยนะโอเค ดีครับแต่อย่าทะเลาะกันนะครับ
ไม่ทะเลาะครับ
ไม่ทะเลาะกันนะ
ครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับน้องขอบคุณนะจ๊ะ
ทางด้านนี้จะเป็นรถปฏิบัติการ
รถกู้ภัยครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถโควิดต่อ
ที่เราเพิ่งทำสองท่านประธานทำสองคันครับทุกคน
นี่เหรอโควิด
ครับทางด้านนี้นะครับจะเป็นรถปฏิบัติการโควิดนะครับ รถปฏิบัติการโควิดนะครับคือเป็นรถที่ดำเนินการผู้ เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนะครับ
ใช่ครับผู้
ขออนุญาต
ติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งเป็น
ไม่ให้อาการออกครับเดี๋ยวเชื้อจะออกครับท่าน
ครับจะมีการทำการฆ่าเชื้อทำความสะอาดนะครับเป็นการรักษาสภาพ
แล้วก็ไปเผาเลย
ผู้เสียชีวิตใช่ครับ มีบริการทั้งเคลื่อนย้ายให้แล้วก็มีโลงศพให้ฟรี
โอ้นี่คือคณะเก็บศพเลย
ใช่ครับ ส่วนรถที่เป็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดเราจะมีข้างหน้าหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นรถกู้ชีพ
ซึ่งเป็นยูนิฟอร์มของกู้ชีพเหรอ
ใช่ครับ
กู้ชีพ
ขาวครับ
ครับส่วนตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นรถ กู้ชีพกู้ภัยซึ่งออกแบบมาโดยการเข้าพื้นที่น้ำท่วมหรือพื้นที่ภัยพิบัติ ซึ่งเป็นรถพยาบาลยกสูงแบบโฟร์วีล ครับผมเป็นการที่จะเข้า
เป็นรถใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
ให้ถึงได้ใกล้ที่สุดและเร็วที่สุด
เราเป็นอาสาสมัครเหรอ
เจ้าหน้าที่ครับ
ประจำเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรถนี้นะครับเป็นรถกู้ภัยนะครับช่วยเหลือทางถนนนะครับใช่ครับมีตัวตัดครับตัดถ่างแล้วก็มีรถน้ำครับในนี้จะมีน้ำ600 ลิตรกรณีเกิดเพลิงไหม้รถยนต์นะครับหรือเพลิงไหม้ภายในซอยนะครับ
ไม่รู้ไปเอาแท็กซี่ใครมาตัดเนี่ย
นะครับเป็นการสาธิตครับอุปกรณ์ตัดถ่างกรณีช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในยานพาหนะในเกิดเหตุนะครับ
น่ากลัวเนี่ย
ลองไหมครับ
ไม่ลอง
ให้คนเป็นทำเถอะ
กรณีคนติดอยู่ในซากรถนะครับคนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยไม่สามารถนำออกได้ก็ใช้เครื่องมือที่เป็นไฮดรอลิกนะครับ ตัดออกนะครับ
ตัดของเล่นเลยเนี่ย อันนี้เครื่องถ่าง
ครับมีเครื่องถ่างครับตอนนี้เราตัดและถ่างตัวเดียวได้ครับมีทั้งตัวตัดและตัวถ่างตัวเดียวกันแล้วก็ของที่ ใช่ครับคือสมัยก่อนนะเป็นมอเตอร์ครับแล้วเป็นเครื่องยนต์แล้วก็วิวัฒนาการการกู้ภัยก็พัฒนามาเป็นแบตเตอรี่ครับ ก็สะดวกการใช้งาน
400,000 บาทตัวนึงเหรอถ้าครบชุด 3ตัวก็ล้านกว่าบาทแล้วต้องทั้งตัดทั้งผ่าเฮ้ยตัดได้ด้วยครับ
ใช่ครับ ตัดได้ด้วยตัดได้ด้วยครับตัวนี้เป็นของที่ แล้วจะมีตัวใหญ่สุดจะเป็นตัวถังครับแล้วก็มีแรม ครับตัวนี้การคอนโซลนะครับ
ก็ตัดได้ด้วยคุณผู้ชม
อันนู้นอะไรนะ
ตัวนี้เป็น ตัว spider ครับตัวปีนถ่างครับ ตัวนี้จะเป็น ramp กรณีคอนโซลกดทับนะครับไม่สามารถปีนถ่างทำงานได้ก็จะเป็นตัว ramp เพื่อยันคอนโซลออกครับ
แล้วก็
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ
โอ้แท็กซี่นั่งสารเลย
ครับ และเยี่ยมชมบูธอุปกรณ์กู้ภัยครับของแดงบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะครับก็จะมีนะครับSCBA นะครับ
ของเรามีอุปกรณ์อย่างนี้ไหมเนี่ย มีนะ
มีครับ เรามี SCBA และอุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวจับกระแทกนะครับอุปกรณ์ไฟที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ
มีทุกอย่างนะ
ทัชชิ่ง sensor ครับแล้วก็ตัว blower ตัวนี้จะใช้กรณีเวลาคนตกไปที่อับอากาศ ประเด็นถนนหรือว่าบ่อต่างๆครับ
ที่ลมที่ไม่มีอากาศ
ใช่ครับ confined space ครับ
ลมอากาศ
ใช่ครับ จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆครับ
เคยใช้บ้างอย่างนี้
เคยใช้ครับ ล่าสุดของเราไปปฏิบัติงานที่ศรีนครินทร์ครับ คนตกไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วผ่าตกมาในท่อ เราใช้นักคิ้วนำขึ้นมาครับแล้วนำส่งโรงพยาบาลแต่จะมีจำลองสถานการณ์ครับ ทางนี้ครับจำลองสถานการณ์นำผู้บาดเจ็บลงจากที่สูงไปลง rescue ครับกรณีช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่เกิดการบาดเจ็บจากที่สูงด้านบนนะครับ ติดค้างอยู่ด้านบนไม่สามารถนำลงมาได้นะครับเดี๋ยวมี rescue จำลองสถานการณ์อยู่ครับ
ไม่ต้องตกโชยนะ
มีการ safety อย่างดีครับให้เจ้าที่ทำการฝึกอบรมอย่างดีครับร่วมกับสนพและปภครับ
เอามีกบอารมณ์นะ
เอาละครับ
ใช่ครับ ก็ นี่ครับ rescue ได้ใช้ระบบเชือกนะครับเรียงด้านบน
คนป่วยอยู่ไหนคนป่วยอยู่ข้างบนเหรอ
ครับติดค้างอยู่ด้านบนแล้วครับ
บนว่าอยู่บนตึกหรือบนหน้าผา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลอยลงมา
ใช่ครับเป็นการจำลองกลไกของเชือกกับการจำลอง เทคนิคการใช้เชือกของระบบเชือกที่เป็นนักปีนเขา แล้วก็ประยุกต์ใช้ครับณปัจจุบัน
บอกไม่ต้องรีบนะค่อยๆนะ
ได้ครับ อันนี้ครับทีมกู้ภัยระหว่างเซตระบบนะครับเพื่อเตรียมตัวนำผู้บาดเจ็บที่ติดค้างอยู่ด้านบนนะครับลงสู่ด้านล่างนะครับ ทั้งหมดนะครับเจ้าที่มูลนิธิปอเต็กตึ๊งเนี่ยได้ทำการฝึกอบรมนะครับ ทุกคนจะมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานนะครับจะมี safety
อ๋อมีเครื่องนั่นเหรออ๋อมีเครื่อง
ใช่ครับ ตัวที่เห็นนี่จะเป็นมอเตอร์ครับ Access นี่ถ้าวงการกู้ภัยจะเรียกว่าน้องวีออสครับท่านผู้ว่า
เออ อ๋อแต่ก่อนต้องแบบใช้แบบขึ้น
อ๋อ
ใช่ครับคือเราได้ทั้งเป็นนวดแล้วก็เป็นมอเตอร์นะครับ
เอง เหมือนลิฟต์เนาะ
แต่ด้วยความรวดเร็วเนี่ยใช่ครับใช้แบตเตอรี่ใช้รีโมทคอนโทรลก็ได้ครับหรือจะเป็นตัวนักกู้ภัย
ใช้แบตด้วย
control เองนี่ครับขณะนี้กู้ภัยสองคนนะครับได้เซตอุปกรณ์ให้ผู้บาดเจ็บเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว rescue เนี่ยระหว่าง ใส่อุปกรณ์ผสมนะครับเพื่อจะนำลงสู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราก็จะมี safety ครับไว้ด้วยความปลอดภัยเกี่ยวกับระบบเชือกให้ เราปฏิบัติงานร่วมกับ สำนักป้องกันแล้วก็สนพของกรุงเทพ ประจำครับ
มีไหมไปฝึกกันไหมฮะ
มีฝึกร่วมกันครับกับท่านผอครับ
ฝึกร่วมกันตลอด
ให้พอฝึกด้วยกันนะ
ใช่ครับแล้วก็มีเดือนนี้ครับที่จะฝึกร่วมกันเครือข่ายรับสอง
เดือนหน้าที่จะซ้อมแผนอันดับ3ไอ้อันดับ2เนี่ยเดี๋ยวพิจารณา
โอเค ต้องฝึกเผชิญเหตุบ่อยๆพอถึงเวลาแล้วทำไม่เป็นทำแบบตกใจอ่ะ
ใช่ฝึกด้วยกัน เมื่อวานก็ยังประชุม เมื่อวานยังประชุมด้วยกันอยู่เลยครับที่เรียนข้างล่างเมื่อวานยังประชุม
กีฬาเวทครับ
แล้วเรามีตอนนี้มีกี่มูลที่เนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเยอะไหม ต้องจัดระเบียบกันครับ
มูลนิธิหลักๆมีวัน4แต่ว่าในเรื่อง
ก็คือโลกตัญญูป่อเต็กตึ๊ง
ครับ
ร่วมใจ
ร่มไทรคณะธรรมมีนบุรี
ร่มใจ สยาม ครับ
สยามรวมใจ แล้วก็เราทำ MOU กับคุณประชัย
ทำอะไร
แปลงตักกุศล
นะครับขณะนี้นะครับ rescue นะครับอยู่ระหว่างเซตระบบนะครับ
เฮ้ยดีๆนะเว้ย ต้องเอาขาบีบไว้เหรอ
อ้าวพร้อมนะครับลงนะครับลงนะครับเป็นการใส่ชุดครับใส่ชุดเราจะ rescue เนี่ยสังเกตอาการผู้บาดเจ็บว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าทางสีหน้า
อ๋อ
กรณีมีอุบัติเหตุระหว่างนำลงเนี่ยครับ
มีเบรกแตกไหมเนี่ย
ไม่มีครับจะมีอุปกรณ์ safety ครับ
หวาดเสียวนะ
อุปกรณ์ safety
เออเสียวครับอาจารย์
เกิดเบรกแตกขึ้นมาก็โอ้โห
ตัวอย่างจะมี safety ครับขอบคุณมากครับ ทั้งหมดเนี่ยครับก็จะเป็นอุปกรณ์กู้ภัยต่างๆนะครับที่มูลนิธิปอเต็กตึ๊งเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยได้จัดหามาเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ตัวนี้ไม่เคยเห็นว่ะไอตัวลิฟต์นี่ไม่เคยเห็น
ครับ
เขาปีนขึ้นเหนื่อยตายนะ ได้
ก็แล้วแต่เป็นช่องทางครับเป็นทางเลือกกรณีอันนี้จะมีกรณีแบตหมดครับถ้าแบตหมดก็จะเป็น manual ปีนขึ้นไปก็จะใช้เวลาพอสมควรครับ
อ๋อ ดีครับ
ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นครับ
ดีครับท่านประธาน
ที่บอร์ดเนี่ยครับ นี่ครับท่านนี่ครับขยับซ้ายขวา
อ๋อครับครับ อ๋อ
นี่ครับท่าน
ครับครับ อ๋อดีฮะอยู่ตรงไหนเหรออ๋อมีเป็นนิทรรศการใช่ไหมอ๋อที่อันนี้คือไอ้ที่รถเข็น อ๋อดีครับใครเขาไปดูได้ใช่ไหม เออผมเคยขึ้นไปดูรอบนึงเนี่ย
อันนี้
ใช่ไหม
บริบูรณ์แล้ว
อ๋อเป็นข้างบนมีพิพิธภัณฑ์นะเขาไปดูได้ของมูลที่คณะเก็บศพ อ๋อ
ผมประชาชนทั่วไปเข้ามาดูได้
ได้ฮะเปิดให้คนทั่วไปดูได้ครับ
นะครับ
นี่ในแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งเอามาไหว้ศาลเจ้าไปดูพิพิธภัณฑ์มาทำบุญ นะแล้วก็แวะกินข้าวอร่อยๆนะ
อืม
เยอะเลยนะวันนี้ใกล้ใกล้ข้าวหน้าไก่ห้าแยกนะ วันนี้เราจะได้กินข้าวหน้าไก่ห้าแยกกันไม่ไรนะผู้ชมผมจะทานเผื่อทุกคนเลย
อ่า
นี่อธิบายให้ว่ารสชาติเป็นไง
โอ้ย เรียกได้ว่าอ้าวก็แล้วแต่อาจารย์เลยครับคุณผู้ชมครับ ก็
ข้าวหน้าไก่ห้าแยก
เดี๋ยวอาจารย์ชัชชาติทานเผื่อทุกๆท่านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย นะครับใครที่อยากรับประทานก็มารับประทาน
ได้ครับ
เองนะ แต่วันนี้เราจะทานไปเผื่อทุกท่าน
เนี่ยศาลเจ้าใต้ฮ่องกงอ๋อที่สาทร อันนี้อันใหม่โห4 ไร่กว่านะ ไม่ที่ใครนะ
ที่ของเราเอง
โอเค อุ้ย ด้านนี้ครับท่านผู้ว่า คนเรียกเป็น
ขออนุญาตด้านลายเซ็นด้วยค่ะ
นะครับ1 2 3ครับผมนะครับ แล้วก็เชิญ
เอาเดี๋ยว ไปข้างบน
เชิญขึ้นห้องครับรองครับท่านได้ครับให้ต่อเลยครับดูพิพิธภัณฑ์หน่อยดีไหมหรือมีเวลาไหมเนี่ยพิพิธภัณฑ์ก็ได้นะ
มีครับ
ดีไหม
ทานไปคุณไปเลยดูพิพิธภัณฑ์ก่อนเลยคุณฝ้าย เจ๊หมวย
เดี๋ยวจะ
ไม่พอดีผู้ชมอยู่จะได้พาไปดูพิพิธภัณฑ์ก่อน ดีไหมเรามีคนดูไลฟ์อยู่ไหม
มีครับ 17,000
เผื่อพวกเราว่างๆอยากดูพิพิธภัณฑ์
ก็แวะมาดูกันได้ครับที่สถานที่จริง
ปิดอยู่เหรอ
ไม่ปิดอยู่แล้วเปิดแอร์ให้เดี๋ยวเปิดแอร์ให้เดี๋ยวเปิดแอร์
ใช่ทานอาหาร
เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนแล้วค่อยลงมาดีไหม
เราชุมก่อน
ดีไหม
ได้
จะได้เตรียมงาน
โอเค
เอาละโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในช่วงของการดูพิพิธภัณฑ์
ไม่ได้เปิดแอร์
ครับ
ก็เดี๋ยวทานเรียบร้อย
ก็ เดี๋ยวเรามาพบกันสักครู่เดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะมา ดูอะไรกันต่อครับคุณผู้ชม สักครู่เดียวครับ
ได้ครับเดินได้ครับ